รถกระบะสี่ประตูเข้าใหม่เป็นรุ่นพิเศษพร้อมจัดส่งได้อะไรบ้างไปชมกันเลย
G Auto.
สวัสดีครับผมเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือสองดีออโต้ยุทธคาอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปเลยนะครับเป็น Isuzu เข้าใหม่นะครับเป็นรถสี่ประตูนั่นเองนะครับอยู่ด้านหลังนี้ผมเองครับนี่เลยคันนี้นะครับ Isuzu D-Max Highlander นะครับตัว Stealth นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับคันนี้ข้อแตกต่างของเขาก็คือเป็นตัวพิเศษนะครับเครื่องบินรบเคยได้ยินไหมครับลูกค้าเนี่ยออกแบบมานะครับคล้ายกับเครื่องบินรบเลยนะครับเรามาชมข้อแตกต่างและข้อพิเศษของเขานะครับได้อะไรบ้างรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัวพิเศษก็คือด้านหน้าของเขานะครับไฟหน้าของเขานะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ daylight นะครับตัวนี้ครับอ่าตัวนี้มาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดเขาเลยนะครับถ้าเป็น Isuzu นะครับ Isuzu ตัวล่าสุดนี้ครับก็ยังไม่ได้นะครับดูสังเกตดูนะครับจะมาถึงฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้ถัดมานะครับโลโก้ด้านหน้าของเขานะครับเด่นขึ้นมาทันทีเลยครับเป็นรุ่นนี้นะครับอ่าถัดลงมาอีกครับผมตัวข้างล่างก็จะได้ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกของเขาก็ยังให้มาคู่หน้าเลยนะครับบอกก่อนเลยแล้วก็ถัดลงมาอีกครับก็จะเป็นตัวนี้คือสเกิร์ตจะเป็นรุ่นของเขาเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นของเขาเลยนะครับบอกก่อนเลยว่าสวยนะครับสำหรับ D-Max นะครับตัวนี้เป็นเป็นหน้า Stealth แล้วกันนะครับที่เขาเรียกกันว่าเป็นหน้า Stealth และบอกก่อนว่ารุ่นนี้ผลิตเพียงแค่สองปีเท่านั้นนะครับเริ่มปีสิบแปดกับปีสิบเก้านะครับคันที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นปีสิบเก้านะครับสีของเขานะครับเป็นสีขาวมุกมีแค่สองสีให้เลือกเท่านั้นรุ่นนี้นะครับจะเป็นขาวมุกแล้วก็สีดำนะครับอ่าตัวนี้เราได้มาเนี่ยรถเพิ่งเข้าเมื่อวานได้มาเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับถัดมาครับแล้วทีเนี้ยของไฟเลี้ยวเขาก็จะอยู่ตรงที่กระจกนะครับตัวนี้อยู่ตรงที่กระจกคันนี้บอกก่อนว่าได้เป็นรุ่นพิเศษไม่พอได้สเต็ปล่างอีกนะครับบอกก่อนว่าคันนี้นะครับได้เป็นรุ่นพิเศษไม่พอนะครับบอกก่อนว่าชุดล่างนะครับเขาจัดสเต็ปให้เรียบร้อยล้อแม็กของเขานะครับตัวนี้เป็น Te สามสิบเจ็ด นะครับออฟศูนย์ Pro Max หยดแดงนะครับตัวนี้ก็คือหยดแดงรุ่นที่เขาใช้งานกันอยู่นะครับขอบยางของเขาเท่าไหร่นะครับสองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับยางรุ่นนี้นะครับยางเป็นปี สอง พันยี่สิบ ยังใหม่ๆเลย โดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับ ผมบอกเลยว่าโดดเด่นตรงไหนนะครับ นี่เลยนะครับ ฝาครอบ iron bar นะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความโดดเด่นขึ้นมานะครับอ่าคันนี้นะครับจัดสเต็ปหน้าสองหลังสี่นะครับ เป็นสเต็ปหน้าสองหลังสี่นะครับ ย้ายแหนบครับ เป็นงานย้ายแหนบ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับอ่าถัดมาก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ของเขานะครับ ตัว Highlander นะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้นะครับก็ได้ฟิล์มใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มที่เจ้าของเดิมติดตั้งมานะครับ ฟิล์มไฮกรูชาเขียวนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เป็นมองเข้าไปก็จะออกชาเขียวนิดนึง มองออกมาก็สว่างตานะครับ ตัวนี้คันนี้นะครับเป็นรุ่นของเขาก็จะได้ที่เปิดเป็นโครเมียมนะครับ ชุดโครเมียมแล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็นี่เลยอ่าตัวนี้ก็คือจากโรงงานเลย ตัวนี้เป็นบันไดข้างนะครับ บันไดข้างของเขานะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ หนาพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ แข็งครับเนี่ยครับแข็งมากอ่าเป็นรุ่นพิเศษเลยเรามาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้อ่าลูกค้าไม่ได้ถอดไม่ได้เปลี่ยนนะครับอ่าตัวนี้ชุดแต่งมาอีกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นแค่หลังบอนซ่า แล้วก็จะมีไฟนะครับอ่าไฟอยู่ดวงที่สามอยู่ข้างบนนะครับ มาแปลกตาหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้อ่าที่เปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ รุ่นนี้มีกล้องไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะ ตัวนี้นะครับ ไฟไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยครับตัวนี้ ฝาท้ายครับอ่าดูจากการใช้งานของอ่าลูกค้าคนเดิม ลูกค้าคนเดิมไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์นะ นี่ก็คืออยู่แบบนี้เลยอ่าทรงทรงวัยรุ่นชอบก็ไปอย่างนั้นครับ แต่ว่าถามว่าดีไหมนะครับข้อเสียก็คือถ้าเราบรรทุกขูดนิดนึงก็อาจจะเกิดสนิมขึ้นได้ แต่ว่าให้ดูว่าสภาพนะครับ ดูซิลิโคนยางเม็ดอาร์ตเม็ดอะไรครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้บรรทุกหนักมากนะครับ มีก็มีวางของเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเจ้าของเดิมครับผมอ่ะเดี๋ยวส่องด้านล่างหน่อยแล้วกันนะครับ ย้ายแหนบแบบไหนนะครับ ดูนะครับ ลูกค้าตัวนี้โช้คนะครับ โช้คสองตัวนี้นะครับ คือเขาติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ปรับได้เก้าระดับนะครับ ความนุ่มนวลนะครับ ย้ายแหนบของเขาก็จะย้ายลงมาแบบนี้ครับอ่าอยู่ในมาตรฐานของเขานะครับ จะมีตัวยึดยึดอยู่ด้านบนอยู่ครับอ่าตัวนี้เป็นงานจัดทรงย้ายแหนบให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าของเขาแปลกนะครับ ก็คือพิเศษตรงไหนนะครับ อ่า ตัวนี้ตัว Stealth นะครับ พิเศษแน่นอนไปชมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้บล็อกพาเข้ามาชมด้านในนะครับ ดูครับภายในของเขานะครับ คันนี้นะครับ บอกก่อนว่าภายในก็สวยสะอาดเหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับ ดูแลดีมากนะครับ Stealth นะครับ ข้อแตกต่างของ Stealth นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาประตูนะครับ ผนังประตูนะครับ สังเกตดูครับ เปิดประตูมาปุ๊บ จะเจอเลยนะครับ Stealth นะครับ ตัวนี้คือรุ่นของเขาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเขาสลักยิงเลเซอร์เลยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ แผงประตูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น two-tone โดดเด่นนะครับ บอกเลยโดดเด่น แล้วก็เข้ามาภายในนะครับ เบาะของเขานะครับ เบาะคันนี้ก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สะอาดนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับ ตรงคอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเครื่องเล่นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ อ่า ยู เอส บี บลูทูธได้นะครับอ่าแอร์ของเขานะครับก็ปรับได้ถึง สี่ ระดับเหมือนกันนะครับแอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเกียร์เกียร์ manual นะครับหก speed นะครับตัวนี้แล้วก็ดูแผงคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับตัวนี้เป็นหนังนะครับอ่าเป็นงานชิ้นหนังสวยนะครับขวามือก็จะสะดุดตานิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวัด boost นะครับอ่าวัด boost นะครับคันนี้คันนี้เราทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับแต่ไม่ได้แตะแน่นอนห้องเครื่องไม่ได้แตะมากแน่นอนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อนว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ อ้าวเสียงเร้าใจอีกแล้ว คันนี้นะครับไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กิโล โห สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กิโลอันนี้ไมล์แท้นะไม่เชื่อนะครับมาซื้อรถกับเซลล์ป๊อกนะขับไปศูนย์เลยขับไปศูนย์ Isuzu เลยนะครับให้เช็คเลยว่าไมล์แท้ไหมคันนี้นะครับสามารถเช็คได้โอ้หน้าจอเขาก็สวยนะครับหน้าจอเขานี่ครับอ่าแล้วก็พวงมาลัยของเขานะครับรุ่นนี้นะครับ Stealth นะครับอ่าพวงมาลัยเป็น multifunction อ่าเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้ก็จะมีที่ปรับเสียงลดเสียงนะครับรับสายโทรศัพท์และนี้เราก็จะไปดูห้องเครื่องกันแล้วก็ไปดูโครงสร้างกันว่ารถคันนี้ได้ทำอะไรมาไหมอ่ามีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมเราไปชมกันครับไป เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันครับทีนี้นะครับอ่าสำคัญเลยซื้อรถมือสองเราต้องดูโครงสร้างอันนี้รื้อรื้อรื้อเลยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์ตนะครับอ่าดูขอให้ดูแค่สองประตูแล้วกันนะครับเพราะว่ารถมันยังใหม่ไม่อยากรื้อออกมานะครับ นี่เลย ดูได้เลยนะครับ อ่า โอเคทีนี้เราไปดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ไปเลยครับ ครับตอนนี้ป๊อกเปิดฝากระโปรงแล้วนะครับอันดับแรกเลยเรามาดูเม็ดโครงสร้างกันก่อนดีกว่าด้านหน้าของเขานะครับดูนะครับเม็ดฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะนี่ลูกค้าดูเลยส่องเข้าไปด้านในเนี่ยก็ได้เห็นไหมครับนี่ไม่มีขยับนะครับอ่า body ด้านหน้านะครับไม่มีการถอดเลยและเครื่องยนต์ของเขานะครับอ่า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเองนะครับสะอาดสวยใสนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับตรงด้านบนก็แผงความร้อนก็ยังอยู่นะครับสวยครับและทีนี้นะครับบอกก่อนว่าคันนี้อ่ะจัดทรงมาแล้วอ่าได้ทำอะไรห้องเครื่องไหมครับมันแรงอยู่แล้วอ่ะรถอ่ะมันแรงอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าเพิ่มอ่ะอยากหลังติดเบาะนะครับลูกค้าอุด จี ที อาร์ มานะครับคันนี้อุด จี ที อาร์ remap กล่องนะแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ Highlander นะครับตัว Stealth นะครับรุ่นพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับมาจอดอยู่บนนี้แล้วคันนี้ราคาวันนี้นะครับมาอยู่หน้าลูกค้าแล้วนะครับอ่าคันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับคันนี้วันนี้ขายนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับอ่าคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้ทั้งแม็กได้ทั้งจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับอ่าสนใจติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สอง สาม สาม สอง หก เซลป๊อกนั่นเองนะครับหรือว่าดีออโต้ยุทธข่าวอุบลราชธานีนะครับติดตั้งติดอยู่กับศูนย์นิสสันอุบลขาเข้าเมืองอุบลนะครับอยากมาทดลองขับรถมาได้เลยนะครับหรือว่าทักเข้ามาในเพจดีออโต้ยุทธคาอ่ะแล้วก็ติดต่อเซลป๊อกก็ได้นะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
ดีออโต้